นี่จ้าพี่น้องสวนไผ่แปลงที่สอง พ่อบ้านแล้วตัดหญ้าแล้วแล้วจ้ะกำลังงาม สวนไผ่แปลงที่สองของป้าอุ๋ยกำลังงามจ้ะพี่น้องจ้ะ ดูนะคะ ไป ย่างลงไปน้ำ ถ่ายกล้องไปน้ำถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเมืองสวนไผ่ไปน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ละล่องแต่ละล่องตัดหญ้าแล้วก็งามงามเลยพี่น้องจ้า พูดนะ สวยงามตามท้องเรื่องมากจ้า อันตัดหญ้าออกแล้วมันงามงามไผ่แปลงที่สองกำลังกำลังขึ้นลำจ้ากำลังเก็บลำเก็บก่อได้จ้าเด้อพี่นะ เดือน เดือนไหนฮึก็สิได้สางลำอีกละ เวียกหลายหลายได้พี่น้อง สิได้สางลำ สาง สางก่อสางลำแล้วจ้ะ โอ้พี่น้องบัดที่นี่ พี่น้องเมืองเด้อ นี่สวนไผ่แปลงที่สองของป้าอุ๋ย พุ่นแปลงที่สามไอ้แปลงแรกของป้าอุ๋ยเห็นบ่เห็นเห็นสวนเฮียนป้าอุ๋ยว่าพุ่นน่ะล่ะค่ะ ปาดสางไผ่ สางไผ่เฮ็ดสองตายาย สิได้บ่พี่น้องสิแล้วบ่ นี่นะไหมคะ <laughs> พ่อบ้านบ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกพี่น้อง พุ่นน่ะ แปลงไผ่หลายหลาย แปลงไผ่กำลังงามบัดที่นี่แถวนี้แล้วกำลังลงใหม่เห็นบ่คะนี่ นั่นค่ะ แปลงนี่อันพันมันบ่พอ พ่อบ้านแล้วกำลังลงแปลงใหม่ลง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 ลำลงต้นใหม่ นี่ค่ะมึง สุดจาก แปลงนี้เนาะค่ะเนาะ สุดจากแปลงนี้นี่นี่ อันนี้การต้นพันธุ์มาพร้อมกันนะคะนี่ มาที่นี่พอบ้านแล้วเลยเอามาปลูกใหม่นี่พี่น้องเนี่ย เริ่มปลูกใหม่กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เพิ่มอีกสิบสองก่อพี่น้องค่ะ ข้างกันนี่ก็เป็นป้ากล้วยป้ากล้วยก็หกหกพี่น้อง เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่ไหว <laughs> เฮ็ดอยู่ผู้เดียวป้าอุ๋ยบ่ได้มาเฮ็ดซอยเลยค่ะโอ้พี่น้องปีกล้วยปีกล้วยพู้นน่ะ เห็นบ่มึงเดี๋ยวป้าอุ๋ยสิพาไปตัดปีกล้วยนำ ตัดไปไว้ <coughs> ทำมกหมูจ้ะ อันนี้คือแปลงไผ่แปลงที่สองของป้าอุ๋ยเนี่ยพี่น้องงามงามงามบ่ ผู้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็สะออนคันมันงามเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอ่อนซ้อนของเพิ่นหลายตัวขี่รถกายขี่รถขี่รถกายก็เลี้ยวเมืองแปลงไผ่เจ้าของ โอ้ยกำลังงามเนาะเพิ่นยังว่าดอก พ่อบ้าน กำลังงามเนาะแปลงไผ่ข่อยแหม แปลงที่สองกำลังงามเนาะ นี่ก็คืออัน ไผ่แปลงที่สองจ้าเพื่อนๆเพื่อนน่ะแต่ละร่อง มันก็สิแปลงจังซี่จ้ะ แต่บัดที่นี่เดี๋ยวป้าอุ๋ยสิพาไปเมืองอันแปลงไผ่ใหญ่เด้อ ฝนมันตกมันล่มไหมพี่น้อง กิ่งงั้นงามันโน้มลงใส่กันอ้อเหยาะ <laughs> ไผ่อันหน่อไม้บงหวานมันลำน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันต้านลมบ่ไหวมันก็โค้งม้วนใส่กัน โอ้ยยามสับนี่พี่น้อง มุดเอา คันมันเป็นนั่นขึ้นจั่งซี้ก็บ่ได้มุดยากดอกพี่น้องย่างสับเอาโลดเนาะ แต่แปลงไผ่ใหญ่น่ะ ได้มุดพี่น้อง อันนี้คือแถว แถวบักนาว แล้วก็ต้นไม้ป่า อันนี้ต้นยางนาพี่น้อง ยางนานะคะ อืม เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือบริเวณสวนป้าอุ๋ยค่ะ เก้าไร่ เนื้อที่เก้าไร่ค่ะ นั่นสุด สุดอยู่ตรงปลายอัน ปลายอันไผ่กิมซุ่งนะคะ สุดตรงนั้นแหละค่ะ ตรงปลายกอไผ่กิมซุ่งสูงๆใหญ่ๆน่ะ นั่นแหละเขตแดนป้าอุ๋ย เขตแดนป้าอุ๋ยสุดตรงป่ากล้วย ปูนเลยไปกล้วยแม่นของป้าอุ๋ยหมดค่ะ แล้วก็ขึ้นมา นี่ก็อ่อนซ้อนหลาย เพิ่นอ่อนซ้อนอันป่าไผ่ไอ้ต้นไม้ ไม้ป่าพุ่นหลาย อันนี้ยางนาเด้อค่ะ สิเฮ็ดหยังก็บ่ให้เฮ็ดเด้อบัดนี้น้อง เพิ่นได้ลงยางนาแล้ว พู้นน่ะ อืม งามเนาะ งาม อ่อนซ้อนจ้า อ่อนซ้อน งามคักพู้นน่ะ ต้นยางนาต้นหยังแหน่บุพี่น้อง ป้าอุ๋ยก็บ่รู้จักดอกพ่อบ้านเลาไปขอนำศูนย์นั่นพ่อพันธุ์กล้าไม้มาปลูกเนาะค่ะเนาะ นี่ มามามาพี่น้อง ให้เมืองป่าไผ่ล่ะค่ะ อีกสองสามเดือนก็สิได้สางสางแล้วก็สิสับหน่อล่ะค่ะ จ้า คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้จ้ะ ให้ชมสวนไผ่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ชมสวนไผ่สวยๆจ้า สวนไผ่สออุดมค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ให้ป้าอุ๋ยด้วยจ้า